ในพระบรมราชานุเคราะห์ก็มีพระพิธีที่มาสวดอาตมาก็ได้มีโอกาสได้เข้าไปถามท่านว่าพระอาจารย์สวดบทไหนท่านก็บอกว่าสวดใน บท พระธรรม7บทนั่นแหละท่านก็เลือกสวดเอานะครับแต่ว่าท่านใส่ทำนองหลวงนะครับมีการเอื้อนเอ่ยแล้วก็รับฟังก็ไพเราะมากนะครับอันนี้ก็เป็นพระพิธีนะครับแล้วก็พระพิธีเนี่ยมีไม่กี่วัดไม่ได้มีทั่วไปในวันที่ 25 มิถุนายนก็เป็นการบำเพ็ญกุศลสัตตมวาร 7 วันให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยในพระบรมราชานุเคราะห์อันนี้ก็คือสิ่งที่ผ่านมานะครับก็พระสงฆ์วัดสังเวชวิศยารามแล้วก็ญาติโยมทั้งหลายที่มาช่วยกันเพื่อให้งานนั้นผ่านไปได้ดีด้วยใจที่กตัญญูกตเวทีต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อในวันนี้ อาตมาภาพจะขอยกหนังสือที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ เรียกว่าหนังสือเก็บธรรมคำหลวงพ่อญาติโยมทั้งหลายญาติโยมทั้งหลายอาจจะได้เคยได้รับแจกไปหนังสือเล่มนี้มีประโยชน์อย่างมากๆเลยนะครับแล้วก็มีอยู่ถ้าญาติโยมเปิดไปก็จะพบข้อความหนึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อจะพูดคำว่าคนเราต้องมีเพื่อนดีคนเราต้องมีเพื่อนดีเพราะพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ยึดหลักคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในมงคล38ประการอเสวนาจะพาลนังปัณฑิตานันจะเสวนาคือว่าการไม่คบคนพาลการคบบัณฑิตถือว่าเป็นมงคลกับชีวิตพระเดชพระคุณหลวงพ่อตอนที่เข้ามาในกรุงเทพเนี่ยมาจากวัดป้อมวิเชียรก็มีพระสหายด้วยกัน3ท่านนอกจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วก็มีพระเทพวิมลมุนีเจ้าวาดวัดชนะสงครามอันนี้เป็นเพื่อนสนิทของพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ ตัวของอาตมาเองญาติโยมทั้งหลายเคยเห็นพระเดชพระคุณพระเทพวิมลมุนีเนี่ยมาฉันเช้าฉันเพลที่วัดสังเวชวิศยารามแล้วก็ท่านสนิทกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับแล้วก็อีกรูปหนึ่งก็คือพระครูสิทธิเตชะรูปนี้มรณภาพไปแล้วนะครับเป็น3รูปที่เดินทางจากวัดป้อมวิเชียรเข้ามาอย่างกรุงเทพมหานครคือผู้ที่เป็นเพื่อนสนิทของพระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็จะพูดกับพระอุปถากพระอาจารย์ชนาทิพย์ที่เป็นพระอุปถากท่านเล่าให้ฟังว่าหลวงพ่อจะพูดบ่อยนะครับทั้ง3รูปเนี่ยแล้วก็ยังมีรูปอื่นๆอีกนี่คือเพื่อนเขาเรียกว่าเพื่อนแท้คำว่าเพื่อนเนี่ยมันสำคัญมากๆแล้วก็อีกคำหนึ่งญาติโยมทั้งหลายญาติโยมอาจจะเคยได้ยินคำว่าพี่ชายมีความหมายลึกซึ้งไปขนาดไหนก็อยู่ที่การกระทำแต่ว่าคำเรียกก็อาจจะโดยทั่วๆไปสิ่งหนึ่งที่อาตมาภาพได้ประจักษ์คำว่าพี่ชายเนี่ยคือพระเดชพระคุณเจ้าพระคุณพระพรหมเสนาบดีเจ้าวาดวัดปทุมคงคาเป็นเจ้าคณะภาค 7เป็นกรรมการมหาเถรสมาคมท่านมาเป็นประธานมาเป็นเกียรติกับงานบำเพ็ญกุศลพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมสิทธิเวทีทุกค่ำคืนเลยวันหนึ่ง ตัวผู้เทศเองญาติโยมแล้วก็พระอาจารย์สุเทพไปยืนรับท่านได้ยินเสียงพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่พระเถระได้บันทึกเทปไว้ท่านชมว่าโอ้เสียงหลวงพี่ดีนะท่านเรียกพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมสิทธิเวทีว่าหลวงพี่หลวงพี่แล้วท่านก็แสดงให้เห็นถึงท่านบอกว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมสิทธิเวทีหรืออดีตเจ้าวาดวัดสังเวชวิศยารามหลวงพ่อเราที่เรารู้จักกันดีเนี่ยท่านถือว่าเป็นพี่ชายของท่านแล้วพระพรหมเสนาบดีเนี่ยท่านก็เป็นคนอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครคือเป็นคนบ้านเดียวกันนี่คือคำว่าพี่ชายในความหมายที่สำคัญแล้วก็ไม่เพียงแค่เป็นแค่คำแต่ท่านก็ทำให้ดูโดยการมาร่วมงานมาเป็นเกียรติกับงานบำเพ็ญกุศลพระเดชพระคุณหลวงพ่อย้อนไปสักนิดหนึ่งญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่รับชมใน Facebook ใน LINE เพราะว่าที่อาตมาเข้าไปดูที่โยมอาจารย์สมานนะครับได้บันทึกลงในเพจของวัดสังเวชวิศยารามก็จะมีญาติโยมไปฟังย้อนหลังจำนวน200กว่ามั่ง100กว่าบ้างก็ถือว่าเป็นประโยชน์แล้วก็ขออนุโมทนากับโยมอาจารย์สมานด้วยนะครับแล้วก็ญาติโยมทั้งหลายที่ก็มารับชมรับฟังธรรมะย้อนหลังย้อนไปเมื่อ 20 ปีอาตมาภาพเรียนอยู่ที่วัดคลองโพแล้วได้เดินทางเข้ามาในกรุงเทพกับพระภิกษุรูปหนึ่ง ชื่อว่าอาจารย์จำเริญนะสองรูปนั่งรถมาน้องชายเอารถไปรับที่จังหวัดอุตรดิตถ์เข้ามาขอเรียนที่วัดสังเวชวิศยารามตอนนั้นหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อแข็งแรงมากพอเข้าไปกราบท่านก็บอกว่ามหา2 ปีนะถ้าท่านสอบไม่ได้2 ปีท่านต้องออกนะแล้วเผอิญตัวอาตมาภาพสอบได้ปีที่2แล้วพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็บอกว่ามหาอยู่ได้ตลอดเลยนะนี่อาตมาภาพยังจำคำของพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ส่วนพระอาจารย์จำเริญเนี่ยตอนท่านเข้ามาท่านได้ประโยค4แต่ท่านเรียนหนังสือเก่งฮะเก่งกับอาตมาหลายเท่าจนท่านจบปริญญาธรรม9ประโยคท่านอยู่จังหวัดเพชรบุรีแล้วแต่น่าเสียดายที่พระอาจารย์จำเริญท่านมรณภาพไปเสียก่อนนี่คือย้อนไปเมื่อ 20 ปีให้หลังมาคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมสิทธิเวทีในฐานะที่อาตมาภาพได้เข้ามาอาศัยใบบุญล่มโพล่มไทรของพระเดชพระคุณหลวงพ่อในฐานะพระภิกษุรูปหนึ่งอยากจะพูดความในใจความรู้สึกอันแท้จริงออกมาจากพระภิกษุรูปหนึ่งที่ได้มาอาศัยใบบุญพระเดชพระคุณหลวงพ่อถ้าญาติโยมจะสังเกตว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นผู้ที่มีความอดทนพระในวัดสังเวชวิศยารามเนี่ยเชื่อว่าทราบว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อมีความอดทนอย่างมากโดยเฉพาะล่าสุดตอนที่หลวงพ่อเริ่มที่จะ มีอายุที่มากขึ้นและร่างกายกำลังก็ลดลง ในครั้งสุดท้ายที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้มีโอกาสการกฐินพิธีถวายผ้ากฐินพระราชทานโดยนำโดยธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยได้เป็นผู้การกฐินถ้าญาติโยมที่ได้ดูในวิดีโอจะสังเกตได้นะครับว่าพัดของชั้นธรรมเนี่ยมันหนักนะมันหนักพอสมควรแล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยพยายามที่จะประคองพัดญาติโยมประคองพัดแล้วก็การกฐินได้ ถวายอดิเรกคำถวายอดิเรกแล้วก็คำถวายพระพรลาที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ทำในครั้งสุดท้ายในการกฐินพระราชทานท่านพยายามที่จะถือพัดแล้วก็กล่าวคำถวายอดิเรกแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ญาติโยมทั้งหลายได้ยินได้ฟังบ่อยๆว่าอติเรกวัสสตังชีวิตังนี่คือคำที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อการกฐินมาในกฐินพระราชทานที่อาตมาภาพมาอยู่ประมาณ20พรรษาเนี่ยได้ยินได้ฟังมาเป็นประจำแล้วก็คำถวายพระพรลาที่ญาติโยมได้ยินว่าขอถวายพระพรเจริญพระราชสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลพระชนมสุขทุกประการจงมีแด่สมเด็จพระบรมบพิตรสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระมหาวชิราลงกรณ์นี่คือคำถวายพระพรลาที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้มีโอกาสกล่าวเป็นครั้งสุดท้ายในการพระราชทานกฐินพระราชทานอันนี้ที่เราสังเกตว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อมีความอดทนอดกลั้นมากและเวลาที่ท่านมานั่งฟังปฏิโมกข์พระสงฆ์ในวัดทราบชัดดีญาติโยมอาจจะไม่เคยเห็นแต่มาขอเล่าให้ฟังแม้ว่าท่านจะนั่งก็ลำบากนะพระอุปถากคือพระอาจารย์ ชนาทิพย์พระอาจารย์สุวรรณเป็นพระอุปถากที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อไว้ใจนะครับแล้วก็ท่านทั้งสองรูปเนี่ยทำหน้าที่พระอุปถากได้อย่างยอดเยี่ยมครับพระสงฆ์ในวัดสังเวชวิทยารามก็อนุโมทนากับท่านนะท่านดูแลพระเดชพระคุณหลวงพ่อทั้งสองท่านเนี่ยจนลมหายใจสุดท้ายของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ของท่านทั้งสองนะครับที่มีความกตัญญูต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับเวลาที่ท่านลงมาฟังปฏิโมกข์หรือมาฟังสวดมนต์เนี่ยพระต้องช่วยกันจับนะให้ท่านนั่งนะเพราะว่าคือสังขารก็ล่วงโรยท่านจะลุกจะนั่งก็ลำบากแต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ลงมาฟังปฏิโมกข์มาฟังพระสวดมนต์ท่านก็นั่งอยู่อย่างนั้นนะครับนี่คือความอดทนที่เป็นแบบอย่างให้พระสงฆ์ได้ดูว่าท่านไม่ได้โอดควรท่านไม่ได้คือท่านทำหน้าที่ของท่านอย่างดีที่สุดนี่คือสิ่งหนึ่งที่อาตมาได้ประจักษ์ว่า พ่อทำให้ดูนะความอดทนเนี่ยคนเรามันต้องมีความอดทนต้องมีความอดทนไม่ได้โวยวายอะไรออกมาอย่างนี้ท่านต่อสู้กับเวทนาอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ตัวอาตมาภาพได้เห็นนะครับและสิ่งสำคัญพระวัดสังเวชวิศยารามญาติโยมทั้งหลายญาติโยมอาจจะไม่ทราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยถ้าเป็นนักจิตวิทยาเนี่ยก็ระดับด็อกเตอร์ระดับศาสตราจารย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อเก่งในการใช้จิตวิทยาในการให้กำลังใจพระสงฆ์วัดสังเวชจะทราบดีเวลาที่พระเทศมาเทศหลวงพ่อก็บอกมหาเทศดีนะมหาเทศดีนะแม้แต่งานเผยแผ่พระพุทธศาสนาเวลาที่พระสงฆ์ไปทำงานเผยแผ่พระศาสนาไปอบรมหมอไปอบรมพยาบาลก็จะมีหนังสือมาถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็จะให้กำลังใจแล้วก็ชื่นชมในการทำงานเผยแผ่นี่คือสิ่งสำคัญที่ ประจักษ์เข้ามาในความรู้สึกของพระรูปหนึ่งโดยเฉพาะตัวของอาตมาความเลื่อมใสความนับถือมันไม่ได้เกิดขึ้นโดยที่ใช้คำพูดเท่านั้นแต่ว่ามันจะเกิดขึ้นด้วยการกระทำประกอบกับคำพูดที่เราได้เห็นได้ประจักษ์เพราะนั้นอาตมาก็ขอมาเล่าให้ญาติโยมได้ฟังว่านี่คือตัวอย่างบางส่วนที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้มีความเมตตาต่อพระลูกวัดที่ได้เข้ามาอาศัยใบบุญของท่านเพราะนั้นเราได้มีโอกาสได้มาร่วมบำเพ็ญกุศลแสดงความรู้สึกกตัญญูกตเวทีต่อท่านในวาระสุดท้ายอาตมาภาพก็ขออนุโมทนาอย่างยิ่งและสิ่งหนึ่งที่เป็นความจริงญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอย่างที่อาตมาภาพได้ยกไว้เป็นบาลีเบื้องต้นว่ารูปังชีรติมัจจานังนามะโคตังนะชีรติร่างกายของสัตว์ย่อมล่วงโรยไปแต่ชื่อและโคตรไม่เสื่อมสลายพระเดชพระคุณหลวงพ่อมีคนรู้จักทั้งประเทศเพราะว่าท่านทำหน้าที่พระที่จะเดินทางไปต่างประเทศต้องมาที่วัดสังเวชวิศยารามและพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็จะเป็นผู้ที่ตรวจหนังสือการเดินทางและท่านก็จะโทรไปด้วยตัวของท่านเองว่ามีปัญหาตรงไหนตรงไหนนั่นคือความเอื้อเฟื้อของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อฝากความดีไว้ในใจของพระสงฆ์และก็ญาติโยมทั้งหลายแม้ว่าร่างกายของท่านจะเสื่อมสลายไปแต่คุณงามความดีของท่านไม่ได้เสื่อมสลายไปกลับเป็นแบบอย่างกลับเป็นกุศลตาตึงอยู่ในหัวใจของพระสงฆ์และญาติโยมสาธุชนทั้งหลายท้ายแห่งพระธรรมเทศนาอาตมาภาพขออนุโมทนากับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายในการที่ได้มาร่วมบำเพ็ญกุศลโดยเฉพาะแม่ครัวนะครับแล้วก็ญาติโยมทั้งหลายที่เป็น แม่ค้าที่อยู่รอบๆวัดแล้วก็ญาติโยมทั้งหลายที่จากที่อื่นนะครับมาร่วมกันทำกับข้าวทำอาหารเลี้ยงพระสงฆ์แล้วก็ญาติโยมทั้งหลายแล้วก็มาช่วยงานต่างๆนะครับอันนี้ต้องขออนุโมทนาอย่างยิ่งบางท่านอาตมาภาพในนามของพระสงฆ์วัดสังเวชวิศยารามอาจจะไม่ได้กล่าวถึงท่านก็ดุจผู้ปิดทองหลังพระแต่บุญกุศลที่ท่านได้ทำก็เป็นบุญกุศลของทุกๆท่านและขออนุโมทนากับผู้ที่มีใจที่เป็นกุศลแล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อยังตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ญาติโยมทั้งหลายที่จะมาเป็นเจ้าภาพก็ติดต่อมาที่พระเดชพระคุณพระเทพเวทีเจ้าคณะภาค 6รักษาการเจ้าวาดวัดสังเวชวิศยารามหรือว่าพระอาจารย์มหาสมมาตรหรือพระสงฆ์ในวัดสังเวชก็สามารถที่จะมาเป็นเจ้าภาพมาร่วมบำเพ็ญกุศลเพื่อถวายแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมสิทธิเวที ท้ายแห่งพระธรรมเทศนาอาตมาภาพขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงมาปกปักรักษาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ผู้มีใจเป็นบุญเป็นกุศล ขอให้ญาติโยมทั้งหลายหนักก็เป็นเบา ทุเลาก็เป็นหาย ขอให้ทุกท่านมี ปัญญาที่มองเห็นตามความเป็นจริง และมีชีวิตอย่างมีความสุขในการดำเนินชีวิตด้วยกันทุกท่านเจริญแสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมสมัยได้เวลา จึงขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้ แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโช ติระโสยถา